สวัสดีครับผมอยู่กับช่องของคนไม่เอาถ่านครับ วันนี้ก็ มาทำเกษตรหลังบ้านครับผมนะ วันนี้มาอัปโหลด ลงคลิปให้ดูนะครับผม ก็ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนครับผมเนาะ ก็ เริ่มเพาะ นะครับผมทำเกษตรนะครับผมวันนี้ ผมก็ ปลูก นะครับมะเขือนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นมะเขือก่อนนะครับ นะพาดูต้นมะเขือ วันนี้ก็แดดจ้าครับอากาศร้อนมากเลย นานๆทีนะครับผมได้อัปโหลดให้ดูนะครับผมในคลิป นี้นะครับผมการทำเกษตรหลังบ้านนะครับในพื้นที่ ประมาณไร่กว่าๆนะครับผม นะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับผมเมื่อวานนี้ผมปลูกไปนะครับผมแล้วก็ อีกส่วนที่ปลูก ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผม ก็ปลูกไปหลายถาดมากหลายถาดนะครับผมเป็น มะเขือนะครับผมนะ มะเขือเดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้าครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ นะปลูก ตั้งแต่โน่นนะก่อนเพื่อนเลยครับผมแล้วก็เมื่อวานนี้ เนี่ยครับผม เมื่อวานนี้ปลูกแล้ว ไม่ได้อัปโหลดให้ดูนะครับผม นู่นครับยาวมากครับผมพื้นที่กว้างมากครับผมก็ ทำเกษตรเอาไว้ ขายเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เอาไว้กิน ด้วยนะครับผม นะ ก็ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างครับพริกมะเขือแล้วก็ มะบวบนะครับมะบวบมะยอยอะไรนี่แหละครับผมภาษาพื้นบ้านผมเรียกงั้นแล้วก็มะละกออะไรเยอะแยะครับผม พื้นที่แล้วก็ผักคะน้า ซึ่ง ผักคะน้าแล้วก็ผักกาดอะไรหว่านไว้นะครับผมในช่วงหน้าฝนนี้นะครับแต่วันนี้ทำไมแดดจ้าผิดปกติมากเลย นะครับผมก็ช่วงนั้นก็พายุเข้ามา สัก 2-3 วันนะครับผม เนาะข้าวโพดก็ปลูกนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดู นะครับผมวิถีชีวิตของผมนะครับนะ ซึ่งนานๆทีนะครับอัปโหลดเป็นคลิปลงนะครับแต่ยัง แนวทางผมก็ จะสรรหานะครับมา ให้ดูนะครับผมในคลิปของการ ซ่อมอุปกรณ์ ต่างๆอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เครื่องตัดหญ้า นะครับผมซึ่งเป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนนะครับผม ที่ ชอบอย่างเช่นเลื่อยเครื่องนะครับผมหรือ มีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับ การซ่อมมอไซค์นะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปโหลด ให้ดูนะครับผมในช่วงนี้ก็ อัปโหลดเกี่ยวกับการเกษตรหลังบ้านมาให้ดูกันเป็นพลางๆก่อน วันนี้ไปซื้อ เฟียงอัดแท่งนะครับผมก้อนละ40 บาท นะมาประมาณ5ก้อน เดี๋ยววันนี้จะ ทำการ นะครับผม ย้ายเฟียงนะครับบริเวณ ที่เหลืออยู่นะครับผม ก็คงจะพอนะครับประมาณ4ก้อน นะครับ ครับผมนะ ก็ขอบคุณ FC นะครับผมที่ติดตามผลงานนะครับผมในช่องของคนไม่เอาถ่านนะครับเรื่อยๆมานะครับผมเดี๋ยวผมจะสรรหาสาระนะครับ ที่เป็นแนวทางหลายๆอย่างมาให้ ชมแล้วก็ได้ทดลองทำดูว่าจริงหรือทำได้ไหมนะครับผมนะจะมาลงในช่องนี้นะครับผมเป็นแนวสาระแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของผมนะครับผม วันนี้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของผมผมจะพามาดู วันนี้ทำเกษตรหลังบ้านนะครับผมนะ ก็ นานๆอัปโหลดให้ดูกันนะครับผมบางครั้งก็ไลฟ์สดนะครับ ในช่วงนี้ที่หายหน้าหายตาไปนานมากก็เพราะว่า เรื่องจาก ไม่ค่อยสบายนะครับผมนะแล้วก็ออกไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับในช่วง ปีนี้นะครับโรคโควิดนะครับระบาดมากก็ไม่กล้าออกไป จับจ่ายใช้สอยนะครับใน เมืองนะครับผมเนาะ ครับผม ก็คอมเมนต์นะครับมาถามไทยทักทายกันได้นะครับ FC นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะ ย้ายฟางนะครับผมนะ เพื่อจะทำการปลูกถั่วฝักยาวนะครับเมื่อวานนี้ปลูกมะเขือไปแล้วนะครับผมใครจะสามารถทำตามก็ได้นะครับในพื้นที่ หลังบ้านไม่ว่าจะ ว่างเล็กน้อยก็ทำได้นะครับเป็นผักสวนครัวนะครับเอาไว้กินของเราก็ได้หรือถ้าพื้นที่หลังบ้านของเรากว้างนะครับกว้างมากอย่างผมเนี่ยนะครับผมก็เอาไว้ทั้งกินแล้วก็เอาไว้ทั้งขายนะครับผม นะ อันนี้ก็สามารถ ทำเป็นแนวทางได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ย้ายฟางที่จะปลูก ถั่วฝักยาวก่อนนะครับผมนะแดดจ้ามากเลย ครับผมแล้วก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ก็เหนื่อยมากครับผมวันนี้ก็อากาศร้อนครับนะ ก็พอดีครับ ก้อนฟางที่เราซื้อมาก็ กะประมาณ4ก้อนก็พอดีครับผมส่วนไหน ที่ว่าบางเราก็โรยๆให้มันพอดีพอดีครับผมนะหนาๆไว้ยิ่งดีนะครับผม เวลาเราปลูกเรารดน้ำนะครับมันจะได้ชุ่มฉ่ำ อยู่ข้างใต้ดินนะครับผมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แสงแดดจ้าครับผม ดวงอาทิตย์จ้ามากเลย ครับผมช่องของคนไม่เอาถ่านก็อัปโหลดเกี่ยวกับ วิถีชีวิตนะครับนะเกษตรหลังบ้านมาให้ดูกันนะครับผม ก็จะมีจะปลูกอะไรนะครับผมก็คอยติดตามดูในคลิปหน้านะครับผมใน ช่วงนี้เป็นนะครับผมในเป็นช่วงคลิปของ วิถีชีวิตของผมนะครับผมนะจะอัปโหลดเกี่ยวกับ การทำเกษตรหลังบ้านมาให้ดูนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นนะครับผักกาดนะครับผม โรยๆนะครับผมเนาะ ก็ตั้งแต่ล้อมรั้วสังกะสีนะครับผมไก่ไม่ค่อยมีนะครับผม นะ เพราะว่าอยู่ในเขต หมู่บ้านก็จะมีไก่เลี้ยงนะครับผม อยู่ข้างบ้านนะครับผม เนาะ เพื่อนบ้านเลี้ยงไก่นะครับผมก็เลยต้องล้อมสังกะสีนะครับผมก็ไม่มีแล้วครับไก่นะครับผมนะ แล้วก็ต้นมะเขือนะครับที่ปลูกวานนี้ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ ใครที่เข้ามาเป็น สมาชิก นะครับผมนะ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ในช่องของคนไม่เอาถ่านด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามอยู่กัน นานๆนะครับผม <laughs> อยู่กันคอยติดตามผลงาน แล้วก็สาระนะครับผมว่า จะอัปโหลดเกี่ยวกับอะไรมาให้เป็นแนวทางแล้วก็ วิถีชีวิตของผมนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม